ขอบคุณนะ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดที่ใส่ไมค์ขึ้นมาด้วย นะครับผม
ผมว่าเพลงนี้ไม่เหมาะกับคุณเลย
ทำไมพี่
ชื่อเพลงมันก็ไม่เหมาะแล้ว
พี่กำลังจะบอกว่าผมเป็นคนหน้าด้านจบเลยนะ
ผมไม่ ได้พูดเขาบอกว่าคุณเป็นแค่คนที่ไม่ค่อยอายเท่าไหร่
ครับ
ผมยังไม่
คือ
เคยเห็นมันอายสักครั้งเลยในชีวิตนี้ ใช่ป่ะขนาดแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ครับ
ล่าสุดเวทีอะไร สีโพธิ์ดำ
แต่ผู้หญิงใช่
โอ้โห
ก็แต่งแต่ในสีโพธิ์ดำแหละผู้หญิงที่
จริงๆถามจริงอะไม่รู้สึกอะไรว่าแบบรู้สึกอยากเปลี่ยนอะไรบ้างไหม
อื่นไม่ได้แต่งฮะ เริ่มรู้สึกตอนพี่ถามเนี่ย
<laughs>
พี่ถามเอาอะไรเนี่ย
ก็อยากไม่
คือต้องบอกว่าเป็นบทบาทไงพี่แค่นี้ทุกคนเขาก็เชื่อกันหมดแล้วว่าผมเนี่ยเป็น
เป็นบทบาท บทบาท
พี่ลองถามดิในนี้
อ่ะเราเอาแฟนคลับตั้มดีกว่าแฟนคลับตั้มอยู่ไหนครับยกมือขึ้นหน่อย ภาพแรกที่เห็นหลังจากที่ตั้มแต่งชุดแบบนั้นเนี่ยคืออะไร สวยเหรอ
ผมบอกพี่ก่อนเลย
ว่า
จะหาแฟนเอาให้สวยกับผมแล้วกัน
โอ้โห ตายแล้ว
พูดเท่านี้พูดเท่านี้เลย พูดเท่านี้
แล้วคนที่บ้านเขาไม่ว่าเหรอ
ฮะ
คนที่บ้าน
คุณพ่อคุณแม่ทำใจบอกว่า
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่
ฮะ
คนที่คุยอยู่อะ
ในส่วนของคนที่คุยเนี่ย
ครับ
ถ้าเขามาคุยกับเราได้เขาต้องรู้แล้วว่าเราเป็นอะไร
อ๋อ ไม่เดี๋ยวนี้มันมีนะเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่แบบเคยเห็นไส้เดือนไหม
ทำไมนะ
เคยเห็นแบบคือเขาสามารถเป็นทุกอย่างไง เพราะว่าตั้มเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงๆร้องเพลงเต้นก็ได้ร้องเพลงร็อกก็ได้ถูกไหมเป็นคนตลกด้วยเวลาเงียบขรึมก็เท่เท่ไหม
ไส้เดือน ครับ ครับผม
เงียบขรึมสิ เห็นไหม คือคนทำอะไรได้หลายๆอย่างเนี่ย
ครับผม
เขาจะมีความสามารถพิเศษในการที่จะทำได้หลายอย่างจริงๆเป็นทั้งผู้ชายก็ได้เป็นทั้งผู้หญิงก็ได้
ใช่ เป็นทุกอย่าง
ใช่
เป็นทุกอย่างให้เธอ
เดี๋ยวนอกค่าย
นอกให้
นอกค่าย
อยากร้องเพลงเขาดัง
อ๋อโอเค
ครับผม มีอะไรไหมมีอะไรไหมในเรื่องของแต่งหญิงเป็นยังไงฮะ
ดีครับ ครับ
จบไหมฮะ
ผมก็ไม่กล้าคอมเมนต์เหมือนกันครับแต่ถ้าแฟนคลับชอบผมก็ชอบ
เฮ้ย พี่ชอบผมแต่งหญิงเหรอ
ไม่ก็คือชอบในบทบาทไง
ฮะ
บทบาทที่ดี
บทบาทที่ดูต้องบอกเลยฝากรายการกันตรงนี้เลยได้ไหม
ใช่ ได้เลยครับ
นะฮะใครนะฮะ
สี่คนดำการละคร
สีโพธิ์ดำสีโพธิ์ดำ
สี่คนดำ
เอ๊ะสีโพธิ์ดำการละครนะฮะคุณบ้านได้ดูนะฮะ
ครับ
คิดว่าผมเป็นไหม ฮะ
โอ้โห
เป็นน่ารัก สวยเฉยๆไม่เป็นอันนี้เป็นคำตอบที่ดี
ครับ ใช่
ทางด้านนี้ตอบแทนผมหมดแล้วนะฮะเราไม่ได้เป็นนะฮะเราแค่น่ารัก แค่น่ารักเราแค่สวยตอนแต่ง
ไม่แต่ว่าผมเชื่อว่าคุณแต่งอะไรมาเขาก็ชอบคุณไม่แต่งเลยเขาก็ชอบ จริง ถูกป่ะ ลองดูสักวันหนึ่ง
ผมว่า ชอบเป็นบางคนเฉพาะกลุ่ม target ที่จำพวกที่ชอบแหนมตุ้มจิ๋วจะชอบ
อ๋อชอบเป็น พี่เป็นจิ๋วเหรอฮะ
จิ๋วพี่จิ๋ว
อ๋อจิ๋วใช่ไหม
จิ๋วครับผม
มีใคร confirm ได้ไหมฮะ
ทานโทษนะ
อ๋อเดี๋ยวโอเคเราไปไกลแล้ว
ถ้ายกมือขึ้นมายุ่งเลยนะ ถ้าแบบว่ารีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะตรงนี้เนี่ยยุ่งเลยนะพี่นะ
ผมต้องไปแอบถามคนที่คุณเคยคุยมาก่อน เดี๋ยวไว้วันหลังจะมาคอมเมนต์ให้ฟัง
เนี่ยพี่พูดเหมือนเป็นผมเป็นผู้ชายไม่ดีไปคุยกับคนนู้นคนนี้
ไม่
ฮะ
คนคุยมันอาจจะมีแค่คนเดียวก็ได้ไง เหมือนผมเนี่ยผมก็โสดมานานแล้วแต่คนคุยก็เคยมีบ้าง
ครับ
มันก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วคุยกับเขายังไงทำไมเขาไม่เอาเรา พี่คุยยังไง
คุณไม่คิดว่าผมจะไม่เอาเขาบ้างเหรอครับผม
อ๋อเราเป็น อันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิด
เออใช่ไหม
อันนี้น่าคิด
เออจริงๆอ่ะคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณน่ะคุณต้องไปถามเขาไม่ใช่ผม
อย่าบอกนะว่าผมซ้ำรอยพี่
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงแก้ม <laughs> ผมหมายถึงว่าไปถามกันดู คนนั้นเขาเก่งเรื่องนี้
เนี่ยเราไปพาดพิงคนที่สามไปแล้ว
อ้าวใช่ใช่ใช่ว่าเราทำ
แล้วก็พาดพิงถูกตัวซะด้วยดิ
<laughs> นั่นไงเขาเป็นคนดีมากเลยนะ
ไปพาดพิง อย่าไปพาดพิงเขา
เขาบอกว่าเป็นคนดีเป็นคนดีก็จะมีเขาเรียกว่ามีคนที่เข้ามาหาเยอะเรื่องธรรมดา
ครับ ใช่ก็ผู้หญิงก็จะชอบอยู่แล้ว
ต้องแบบเนี้ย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 
ผู้ชายดีครับ
วันหลังสอนพี่บ้างนะขอบคุณมากครับ
ครับ ผู้หญิงเนี่ยชอบคนดี
ครับแล้ว
นะครับ เสียตัวให้คนเลวครับผม ฝากไว้นี้
อ่ะ confirm สิ confirm สิ
เราหมดคนดีพี่
เออ
เราจะไปพูดอะไร
อ่ะโอเคขอเสียงให้ตั้มด้วยผสมอารมณ์ดีกว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สงสาร อ่ะมาฟังเพลงกับเราบ้างนะครับก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ
ที่ต้อง
ทำไมครับ
เหมือนได้แบบได้ดูได้ศึกษาแบบรุ่นใหญ่เขาทำงานกันนะ
เดี๋ยว
ว่าแบบฮะ
อย่าไปย้ำมันมากอายเขา
คือได้เห็นว่าเวลาลืมเนื้อต้องทำยังไงวะ
คือ
ต้องแบบว่าต้องเฮ้ย
ถ้าเป็น
นี่แล้วเฮ้ยคุณไม่ร้องทำผมผิดซะแล้วอะ
no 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 no
เนี่ยเหรอ
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาก็จะตีเนียนไปเรื่อยๆไงแต่เราเป็นคนจริงใจ
ฮะ โอเค
เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ
ผิดเราก็ต้องบอกว่าผิด
ผิดก็ผิดจริงๆไม่
ไม่โทษคนดูว่าเฮ้ยคุณ ไม่นะ
ตะกี้ที่บอกว่าเจ้ากันเฉยๆไม่ได้บอกว่าเขาผิด
เจ้ากันเฉยๆผิดทั้งคู่
ถูกต้อง ไม่พากันผิดไปด้วยกันนี่แหละใช่
ครับ มันต่างยังไงกับที่ผมพูดว่าผิดทั้งคู่
พากันผิดเนี่ยคือเราพาเขาผิด
ซึ่งเป็นเพลงถ่านไฟเก่า
เรารับผิดชอบ
ซึ่งเพลงนี้ก็นานมาแล้วนะ
ทำไมฮะ
ก็ไม่นะฮะ แน่นอนผมก็ทันไงแต่ว่าแฟนเพลงเนี่ยบอกเลยว่าร้องตามกันแน่นมากเหมือนกันนะ
แฟนคลับคุณก็ร้องเยอะนะ
ร้องเยอะแน่นอนเลยฐานพี่เบิร์ดเลยเนี่ยตรงเนี้ยได้เลย
อะไรนะ
ฐานแฟนคลับพี่เบิร์ดมาก่อน
ฐานแฟนคลับพี่เบิร์ดมาก่อนจริงเหรอฮะ
ใช่นะครับ
ทุกคนในโลกนี้ในเมืองไทย
ครับ
จริงๆต่างประเทศก็เยอะเป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดหมดเลย
ใช่ ใช่พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดนี่ผมชอบมากเมื่อก่อน
ใช่เด้อ มึงเดี๋ยวนะเล่นอย่างนี้เนี่ยนะ
ขอโทษพี่เบิร์ดธงชัยด้วยนะฮะ
เดี๋ยวคุณจะเดินเข้าตึกไม่ได้นะครับ
ขอโทษด้วยนะครับผมผ่านสื่อตรงนี้เลย
ครับผม
ร้องเพลงกันหรือยังเรา
เนี่ยเขาอัดคลิปไลฟ์อยู่นะคุณรู้ป่ะแล้วไลฟ์เนี่ยพอดีว่าคนคนนั้นเขาเป็นเพื่อนกับพี่นกน้อยพอดีเลย
ผมเนี่ย โอ้โหพี่
ผู้จัดการของพี่เบิร์ดพอดี
รักหลอกจึงหยอกเล่น
ผมจะกระซิบอะไรอย่างหนึ่ง
ว่า
แฟนคลับผมเนี่ยเขา
พี่กระซิบออกไมค์ทำไมล่ะ
<laughs> แฟนคลับผมคนหนึ่งเขาเป็นเพื่อนกับพี่นกน้อยด้วยนะ
คนไหนอะ
เขามีจริงๆทำ
ไหนอะ นี่เหรอเป็นเพื่อนพี่นกน้อยเหรอฮะ
ไม่ใช่
โห
เขาจะชอบเอาแบบหนังสือมาให้เราเซ็นให้พี่เบิร์ดตลอด
บอกพี่นกน้อยทุกคน
เพราะงั้นเนี่ย พอ อาจารย์ตุ๊กเขาแบบถ่ายไลฟ์ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
นะ คิดถึงพี่นกน้อยมากเลยครับ
คนมันอยู่เป็นน่ะ
เป็นพี่ที่น่ารักมากพี่นกน้อย
จริง
ฮะ ยืมโทรศัพท์เพื่อนสิครับเอาของเพื่อนที่อัดไว้เอา
คือเขาถ่ายเฉพาะตอนที่คุณพูดแต่ตะเกียเนี่ยไม่ได้ถ่าย
จบกันไปอนาคตยิ่งไม่ค่อยมีอยู่แล้วพี่เอ้ย เอาให้มันดับกันตรงนี้ขยี้กันเข้าไป
ขยี้ขยี้ อะไร เอาละ
ผมว่าเราร้องเพลงกันดีกว่าก่อนที่ผมจะร้องไห้ เอาเลยดีกว่าพี่ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
เอาปรบมือดีกว่ามาไม่งั้นดูเงียบๆไปนิดนึง
ตบมือยกด้วยยกด้วย ยกด้วย โอ้โห
คุณเริ่มก่อนเลย
เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้เลย บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจใช้ดาวดี้ด้วยนะก็โทษเรื่องนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม โอ้
น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขและถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหมว่าไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ แต่เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไรเนาะเธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก
ว่าไง
ไม่
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาจะบอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
เอาเฮ้ย ไอ้ตั้มนี่หว่า
ตั้มครับผมตั้มคนเดิมครับ
เพิ่มเติมคือ
เพิ่มเติมคือลิสีดวงครับผม พี่ส่งอะไรมาเนี่ย เฮ้ สุดยอดมาก ไม่เข้าใจ เธอนั่นแหละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่ใช่
แล้ววันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไป
ชุบ
ร้องได้ก็ตอนนั้น เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร
เธอต้องเลือก ให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็
เขาเลือกใครอ่ะ
เธอไปเลือกเขา
เขาเลือกใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
จำได้ไหมที่รัก
ว่าไป
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลารอคอยอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ไม่มีวันได้คืน No yeah
เราว่าตอนนี้หลายคนเริ่มเหนื่อยแล้วโดยเฉพาะตรงเนี้ย
ใช่ ที่นั่งอยู่อ้าว
เอาพร้อมกัน
ไม่เหมือนที่คุยกัน
ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
อ้าว
อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลารอคอยอะไรที่เธอไม่มีวัน
เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลารอคอยอะไรเธอไม่มีวันได้ คืน ไม่มีวันได้คืน
ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน
เย้